กิจกรรม Fungus Mechnicus นะคะ วันที่3ค่ะ เดี๋ยว อยากไป ให้ถึงก่อนนี่มา ไม่ต้องเก็บปีกอะไรแล้วเนี่ยมา เราเล่นเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีน้องเห็ดตัวใหม่ อะไรบ้าง ปราการน้ำเหนือเขตแดนนะคะสำหรับวันที่3ก็เหมือนเดิมกำจัดเจ้าตัวหมากทั้งหมด แล้วก็น้องตุยไปไม่เกิน2ตัว แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน4นาทีนะคะ ก็ตัวที่โอ้โหให้เพิ่มมา2คนเลยเหรอ ระเบิดเยือกแข็งนะคะ แล้วก็ น้องเห็ดจอมขมังเวท ระเบิดเยือกแข็งก็แน่นอนว่าน้องเขาจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วก็จะทำความเสียหายเป็นวงกว้าง ก็ต่อเมื่อเราใช้อันติเนาะ เอฟเฟกต์เขาจะเป็นการรักษา จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่ตัวเอง เมื่อถูกโจมตีประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้การต่อสู้ระยะประชิดอย่างรวดเร็ว2ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายน้ำแข็ง อันนี้คือเอฟเฟกต์รักษาปกติ ส่วนอันนี้ คือโจมตีปกติของเขาเนาะ ส่วนอันนี้เป็น ulti ที่เราต้องกดนะคะ ส่วนน้องเห็ดอีกตัวหนึ่งน้องเห็ดจอมขมังเวท ก็น้องเขาจะใช้เป็น skill กำหนดเป้าหมาย ตัวนี้คือตัวที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็น skill กำหนดเป้าหมายเนี่ย เราไม่ต้องไปเลือกว่าจะให้โจมตีตรงไหนเนาะ สร้างความเสียหายธาตุไม้นะคะ แล้วก็น้องเขาก็จะปล่อยกระสุนวัชพืชออกมา ก็เป็นความเสียหายธาตุไม้เช่นกัน น้องมีเอฟเฟกต์การรักษา คือถ้าปล่อยกระสุน ทุก3นัดเนาะ จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่น้องเห็ด ที่มีค่าพลังชีวิตต่ำที่สุดในทีมขณะนั้น ถ้าเกิดว่าเอาน้องเขาติดไปก็ค่อนข้าง ฮิวได้ระดับหนึ่งแต่น้องไม่ได้ฮิวถี่ขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบคนไหนกำลังจะตุย <laughs> ก็ตุย <laughs> ฮิวไม่ทันอะไรแบบนี้ ส่วนตัวอ้าวแล้วทำไมเราไม่กดดูตรงนี้ ส่วนตัวกลไกที่มีเพิ่มมานะคะ อันไหนคือที่มีเพิ่ม มันไม่มี มันคืออันนี้ใช่ไหมความเสียหายไฟฟ้า แล้วก็อันนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคุณ น่าจะใช่มั้งคะ อันเนี้ยมันเคยผ่านมาแล้วไง อันนี้ที่มีเพิ่มมั้ง เป็น Water Mirror นะคะ แล้วก็ เขาเป็นแบบเสริมพลังฝ่ายเดียวกัน มอบโล่ธาตุน้ำให้ใช่ปะ ส่วนอันนี้สร้างความเสียหายไฟฟ้า คราวที่แล้วเคยมีแล้วหรือเปล่า มีหรือไม่มีไม่เป็นไรคุณ โอเคค่ะ ปราการน้ำเหนือเขตแดนเนาะ ส่วนอันนี้ไงกลไกฝ่ายตรงข้ามที่เราต้องระมัดระวัง ส่วนฟังกัสแนะนำก็คือเขาแนะนำ2คนนี้นะคะ งั้นเราก็ใส่2คนนี้เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวติดตัวฮิวไปคนนึง แล้วก็อีกคน เอาน้องเห็ดคนนี้ไปก็น่าจะ work มั้งคะ เอ๊ะ work ไหม เป็นธาตุไม้ หรือว่าเราควรทำเป็นไฟฟ้ามาดี แต่โล่ เขาจะมีโล่ธาตุน้ำซึ่ง น้องธาตุ น้ำแข็งก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว เอาใครดีนะ หรือว่าเอาน้องเพลิงเริงใจ เพลิงเริงใจเขาไม่โจมตีเป็นแบบ วงกว้างไหม อันนี้ก็โจมตีเป็นวงกว้างแต่ว่า มันจะชิ่งไปชิ่งมาไงคุณ <laughs> โอเค งั้นทีมเป็นแบบนี้ละกันนะคะ เริ่มเลยครับ คนไหนบ้างนะ อ้าว กดใช้ไปแล้ว ไม่ใช่ดี น้องมาโจมตีตรงนี้ คนนี้ไปโจมตีด้วย คนนี้ไปทางนี้ เอากดผิดอีกแล้วใช่ไหม โจมตีนี้ เสร็จแล้ว อุ้ย เบอร์3กระเถิบไปหน่อยลูก เบอร์2ด้วย โจมตีอันนี้ให้หน่อย เต็มแล้ว เต็มแล้วเราใช้สิคุณ แล้วก็อันนี้ใช้เลย หมวกกลมไปเก็บให้หน่อย แล้วก็อ้อมไป <laughs> ฮิวด้วย ฮิวด้วย คนนี้ กดใช้ เบอร์2กดใช้ครับ เบอร์4กดใช้ไปเลยลูก กดไม่ทัน สลับตัวไม่ทัน ต้องเลือกเป้าหมายด้วย เราลืม อันนี้ โจมตีเลยครับ น้องต้องเลือกเป้าหมายไหนคนเนี้ย ไป เมื่อกี้ขึ้นอะไรนะ <laughs> กำลังเสริมฝ่ายตรงข้ามกำลังมา น้องกระเถิบเข้าไปหน่อย ไปรวมกับเพื่อน อุ้ย เลือกเป้าหมาย เอาเลยน้อง อันนี้ก็ใช้ skill เลยครับ เดี๋ยวคนนี้ใช้ skill มา น้องชอบไปตีอยู่คนเดียวอ่ะ นี่เลือกเป้าหมายมา แล้วทีนี้ ต้องฮิวหรือยัง ยังไม่ต้องฮิวงั้นก็อันนี้ไปเลย คนนี้ไปเก็บให้หน่อย โอเค เสร็จแล้วน้องก็ใช้ skill อ้าว โทษ โทษ กดผิด กดผิด อันนี้ใช้ skill ไปเลยครับ เยลลี่เรา spawn เร็วมาก นี่แน่ cooldown น้องก็หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เยลลี่ไม่พอ <laughs> เรียบร้อยครับ โอเค จบแล้วครับ เดี๋ยวเราขอแวะไปดู ทางบ้านนู้นแป๊บหนึ่งนะคุณ ไม่เห็นมีอะไรเลย นึกว่าน้องเลล่าจะมาเยี่ยมเต้าหมุนติ้ว เลล่าไม่ได้มาเยี่ยมเหรอ เต้าหมุนติ้ว กับบิสราด้วย ใช้เสียงที่แตกต่างออกไปมา น้องเต้าหมุนติ้ว น้องมองเห็นเราไหมเนี่ย กุ๊กกรู กุ๊กกรู อ้าว โห ซูเมรุไม่มีนกพิราบ แต่ที่หน้าสถาบันมีนะ พวกคู่หูฟังกัสน่าจะไม่เข้าใจ อ๋อ หมายถึงนกพิราบในแบบว่าในธรรมชาติใช่ไหม งั้นลองเรียนแบบดัตเบิร์ดดูไหม จิ๊บจุ๊กกรูจุ๊กกรู <laughs> เฮ้ยมันยากอ่ะ เรียนแบบจังหวะของดัตเบิร์ดไม่ได้เลยสักนิด เขาน่าจะมึนยิ่งกว่าเดิมไหม เล่นยังไงดี ไม่เป็นไร งั้นพอก่อนเนาะ ฉันก็นึกว่าเลล่าเขาจะมา ไม่มีหรอ เอาเป็นว่าคลิปมีเท่านี้ละกันนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ อ้าว มายากะ <laughs> แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ